วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตาสำหรับแท็กติกกองหลัง 3 คนนั่นคือ Wide Covering Defensive Midfielder หรือมิดฟิลด์ตัวรับด้านกว้างคอยซ้อนในเกม Football Manager 2026 ครับ บทบาทนี้คือกลไกสำคัญในการปกป้องปีกและคุมพื้นที่ Half Space ของทีม ที่ใช้กองหลัง 3 คนอย่างชาญฉลาด Wide Covering Defensive Midfielder คือบทบาทสำหรับผู้เล่นที่ต้องมีความเข้าใจเกมรับสูง และความสามารถในการวิ่งครอบคลุมพื้นที่กว้าง เขาจะยืนอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่เยื้องออกไปด้านข้าง เพื่อคอย cover พื้นที่ด้านหลังของวิงแบ็กที่ดันสูงขึ้นไป และสกัดกั้นการบุกของคู่แข่งที่พยายามโจมตีผ่านพื้นที่ครึ่งสนาม Half Space บทบาทนี้สำคัญมากในการทำให้แนวรับ 3 คนมีความยืดหยุ่น หน้าที่หลักของ role Wide Covering Defensive Midfielder มิดฟิลด์ตัวรับกว้างคอยซ้อนมีหน้าที่หลักในการคอยซ้อนวิงแบ็กที่อยู่ด้านนอก และปิดพื้นที่ Half Space ระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับวิงแบ็กเขาจะหลีกเลี่ยงการเข้า pressing สูง แต่จะถอยลงไปยืนลึกเพื่อรักษาโครงสร้างของทีม และจัดการกับลูกจ่ายทะลุช่องที่เข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบของเขา เมื่อได้บอลมาจะเน้นการจ่ายบอลที่ง่ายและปลอดภัย และวิ่งยังไงหรือยืนตรงไหน Wide Covering Defensive Midfielder จะยืนอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่เยื้องไปด้านข้าง เมื่อทีมตั้งรับเขาจะถอยลงไปยืนลึกคล้ายกับการเป็นกองหลังตัวกลางคนที่ 4 ชั่วคราว การเคลื่อนที่ของเขาเน้นที่การปรับตำแหน่งไปซ้อนวิงแบ็กหรือเคลื่อนที่ไปสกัดกั้นลูกจ่ายทะลุช่องในพื้นที่ half space ด้านข้างของแนวรับ มาดูกันว่าค่าพลังหลักๆ ที่จำเป็นสำหรับ Wide Covering Defensive Midfielder ในบทบาท Wide Covering Defensive Midfielder มีอะไรบ้าง 1. Positioning การยืนตำแหน่ง ต้องยอดเยี่ยมเพื่อคอยซ้อนเพื่อนร่วมทีม และปิดพื้นที่ Half Space 2. Anticipation การคาดการณ์ล่วงหน้า เพื่ออ่านการจ่ายบอลยาวทะลุช่องที่มุ่งมายังพื้นที่ด้านหลังวิงแบ็ก 3. Pace and Acceleration ความเร็วและการเร่งความเร็วเพื่อวิ่งไล่กวดและเข้าถึงบอลที่ถูกส่งเข้ามาในพื้นที่กว้างได้อย่างรวดเร็ว 4. Tackling การเข้าสกัดต้องแม่นยำเมื่อต้องเข้าปะทะเพื่อหยุดเกมรุกในพื้นที่ด้านข้าง 5. Teamwork การทำงานเป็นทีม เพื่อประสานงานกับวิงแบ็กและเซนเตอร์แบ็กให้แนวรับมีความยืดหยุ่น 6. Concentration สมาธิต้องสูงมากในการรักษาตำแหน่งที่ถูกต้องตลอดเกม Wide Covering Defensive Midfielder มักถูกใช้ในรูปแบบ 3-4-3 หรือ 3-5-2 เพื่อช่วยสนับสนุนวิงแบ็กที่มักจะใช้บทบาทเชิงรุก ดังนั้น ผู้เล่นคนนี้ต้องมีpace และ Anticipation สูงกว่ามิดฟิลด์ตัวรับปกติ เพื่อครอบคลุมพื้นที่กว้าง สรุปแล้วบทบาท Wide Covering Defensive Midfielder เหมาะสำหรับผู้จัดการทีมที่ใช้กองหลัง 3 คน และต้องการความมั่นคงทางโครงสร้างเมื่อวิงแบ็กดันสูง เขาคือผู้เล่นที่มอบความยืดหยุ่นในการป้องกันพื้นที่ด้านกว้าง และเป็นผู้สกัดการบุกผ่านพื้นที่อันตราย Half Space ได้อย่างยอดเยี่ยม นักเตะที่เหมาะสมสำหรับ role Wide Covering Defensive Midfielder ควรมีค่าพลัง Positioning Anticipation Pace ในระดับสูง จะเป็นผู้เล่นที่ล้ำค่าในการสร้างสมดุลในแท็กติก 3 แบ็ก ตัวอย่างนักเตะที่เหมาะกับสไตล์นี้อาจจะเป็นโรดี้หรือเฟอร์นันดินโยในจังหวะที่ต้องถอยลงไปยืนคุมพื้นที่ด้านกว้าง เพื่อปล่อยให้ฟูลแบ็กอีกฝั่งเติมขึ้นสูงได้อย่างอิสระ เนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามเล่นFM ไว้เลยนะครับ วิดีโอหน้าอยากให้ผมเจาะลึกบทบาทไหน คอมเมนต์บอกมาเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ เล่น FM ทุกคลิปคือบทใหม่